พอดีเช้าผมมาหาเห็ดไปวางไว้ให้เห็นจะถ่ายรูปเห็ด ยังยังอยู่ ค้างไหมครับนี่
อะไรนะครับค้างคืนหนึ่งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับ
ครับผมงาน
จะเร่งนี่ออกมาตั้งแต่ตีสี่กันแล้ว
ครับงานเยอะหยุดไม่ได้
อ่าก็เลยว่าเดี๋ยวต้องเร่งทำให้เสร็จเพราะรู้มันจะเสร็จตรงไหน เนี่ยต้องไล่ตั้งแต่เมนข้างล่างเนี่ยขึ้นไปเลย
ครับผม ครับ
จุดทำทุกจุดเลยซ่อมให้มันหมดแล้วก็ติดตู้ข้างบนแล้วก็ลงกาวให้
ครับผม
เพราะ เราไม่รู้ว่าจุดไหนมันแน่นมั่งไม่แน่นมั่งไงต้องย้ำใหม่หมดเลยอ่ะ
ครับผมใช่
คือบางทีเราคิดว่าทำไปแล้วแต่ยังมันไม่แน่นเนี่ย
มันไม่แน่นเลยครับ
สายไฟไม่แน่นบางทีมันก็ทำให้ค่าไฟมันแพงนะมันเหมือนมาลงกาวอ่ะมันหลวมอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไฟหลวมอ่ะครับ
ครับใช่
มันหลวมปุ๊บมันก็จะลงกาวทันที
เสาไม่มาตรฐานด้วยนะครับเสามัน
อันนี้เสาเราใช่ไหม
ครับผม
โอเค นั่นแหละเราต้องไล่ทีละจุดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าตรงไหนมันมัน มันมันเหมือนอาร์คบ้างช็อตบ้างเยอะ
ครับ
นี่เตรียมสายมาด้วยอย่างดีเลย จากต้นต้นไอ้ต้นสายที่มีมิเตอร์ข้างล่างจนถึงข้างบนอีกไกลไหมพี่กบ
หลังบ้านที่เราผ่านเมื่อกี้
อ่าฮะ
หลังบ้านที่เราผ่านเมื่อกี้
จนถึงบ้านข้างบนนี่ถึงโลไหม
โลหนึ่งพอดีครับผม
อ๋อโลหนึ่งพอดีนะ
จากปากทางบ้านที่ก่อนจอดรถอ่ะเข้ามานี่ถึงประตูเข้าบ้านโลนึงพอดีเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค เสียงเดียวตรงทางมันกุกะกุกะเนี่ยนะ
ครับผม เวทขับมาอะไรก็ทำไมไม่ทำถนนโอ้โหเทถนนเป็นล้าน เอาเงินที่ไหนไปเทเรา
เนี่ยตอนสายมันเนี่ย สายมันตึงเนี่ยเสามันล้มเนี่ยผมว่ามีผลอยู่ ไม่รู้ว่าขาดตรงไหนบ้างเนี่ย
เนี่ยนั่นไงผมพูดว่าเป็นต้นไม้เดี๋ยวสายยังห้อยอยู่เลย
อืม
ออกมาวานนี่ ตัดต้นไม้ออกความในลมกาว
แล้วเขาจะรถมาส่งตรงไหน
คอยดูแกจะวิ่งบืนขึ้นมาถึงนี่นี่
อ๋อ
คอยดูก่อนดึงขึ้นมาได้ไหม ตรงแท่งน้ำนะครับ
อ๋อ
แต่แกว่าจะลองดูบืนขึ้นมานี่ เนี่ยผมตัดกิ่งไม้ออกมาวานนี่
อืม มันเป็นก้อนหินนะ
ครับผม
ถ้ามันไม่เป็นก้อนหินซะมันก็จะขึ้นโอเคอยู่บ้าน
รถที่มาส่งเนี่ยเขาเอาสามร้อย
อ๋อ โอเคครับ
เดี๋ยวผมลงไปดูรถเขาก่อน
ได้ครับผมเข้าห้องน้ำก่อน